โอ้โหพี่น้องนี่คือกล้วยไม้ไมไกมายูมิของน้าเล็กนะ เอามาผูกเกาะไว้กับ ตอไม้ไว้นะ แต่มันขาดความชุ่มชื้นผ่านฤดูแล้ง มันก็เลย ความสวยความงามมันก็ลดนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะ จัดการ ย้ายที่ปลูกใหม่ เดี๋ยวไปดูว่าอุปกรณ์ที่น้าเล็กใช้ปลูก จะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวไปดูกันฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
น้าเล็กก็จัดการได้มาแล้วนี่ฮะ เป็นแบบนี้นะที่เกาะไว้โอ้โหมันแห้งมากเลยเป็นปุ๋ยเจอปลวกกินด้วยนะ เนี่ยก็จะมาประกบกับ แผ่นกระดานตัวนี้เนี่ยประกบอย่างนี้ไปเลยนะ เนี่ยฮะง่ายๆแล้วก็ใช้เชือกผูก หรือไม่ก็ ใช้ตะปูตอกนะตอกตรงรากมันนะ ให้มันยึดกับ แผ่นกระดานเดี๋ยวเราไปแขวนได้ คอยดูกันพี่น้องเราก็จัดการผูกเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมแล้วก็จัดการผูกใส่กับ แผ่นของ ไม้กระดานเศษที่เขาตัดทิ้งนะ เห็นไหมเอามาผูกเกาะไว้แบบนี้ แล้วน้าเล็กก็ใช้เชือกฟางผูก ที่ใช้เชือกฟางผูกไว้เพราะว่า กะว่า เชือกฟางเนี่ยอายุประมาณสัก สองสาม เดือน เดี๋ยวมันก็ขาด ที่มันอยู่ได้คือ รากของมันจะต้องยึดเองนะ รากของกล้วยไม้ไมไกมายูมิเนี่ยจะต้องยึดเอง แล้วเชือกฟางเราก็เอาทิ้งไปนะส่วนข้างบนตรงนี้นี่ ด้านบนเราก็สามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้นะ เดี๋ยวให้ใส่ปุ๋ยให้ดูเนี่ย หยดไปเลย เนี่ยโรยลงไปฮะเนี่ย มันก็จะมีปุ๋ยอยู่นะปุ๋ยออสโมโคส เนี่ย ลงไปในช่องนี้ หรือบางคนอาจจะซื้อเป็นตะแกรงเล็กๆเป็น กระอาบเล็กๆใส่ตรงนี้หรือจะเป็นห่อผ้าก๊อซก็ได้นะ ใส่ยัดลงไป เวลาเรารดน้ำหรือฝนตกโดนใส่ มันก็จะค่อยๆซึมค่อยๆซึมเข้าไป นี่ฮะ ไม้เศษไม้กระดานเนี่ย พวกนี้ ปลวกใส่หัวแน่นอนนะไม้แข็งนะ น้าเล็กทำไว้หลายอันแล้ว นี่ฮะอันนี้ก็ ผูกเกาะไว้ เนี่ยจุดที่ผูกเกาะเนี่ย เห็นไหมเราใช้ตะปูยึดและสามารถที่จะเอาไปแขวนได้ แขวนเกาะต้นไม้ก็ได้หรือว่าแขวน ตาม ที่เราต้องการที่จะให้มัน โชว์นะตอนแรกๆนะเล็กจะเอาไว้ในร่มก่อน ให้เขาฟื้นสักหน่อยหนึ่ง แล้วเริ่มออกดอกเราจะเอาไปโชว์ เอาไปแขวนไว้ โชว์ดอก นี่แหละก็เป็นวิธีการง่ายๆของน้าเล็กนะ อ่ะนี่หลังจากที่น้าเล็ก เกาะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอามาแขวนไว้ตรงนี้นะโซนตรงนี้อาจจะร่มบำไรสักนิดนึงรอให้เขาฟื้นตัวหน่อย ตัวนี้ก็จะไว้ ในมุมของต้นไม้นะ นี่แสงยามเช้าพอดีเลย นะ เนี่ย แล้วก็รดน้ำกันนะเนี่ย เรารดน้ำแบบนี้นะเนี่ย ฉีดให้ความชุ่มชื้นเขา ไม่ต้องเยอะฮะไม่ต้องแฉะนะเอาแค่ให้ชุ่มชื้น นะเดี๋ยวพอฝนตกเขาก็จะนี่แหละเปียกหมดละ เนี่ย เนี่ยรับรองว่า เดี๋ยวจะให้ชมดอกกันนะได้อีกไม่นานได้ชมดอกกันแน่นอน นะ ที่มันอยู่บนตอไม้แล้วโดนปลวก จัดการด้วยมันก็เลย ไม่ค่อยสมบูรณ์นะเดี๋ยวน้าเล็กเอาไว้ตรงนี้รับรองว่า สวยงามแน่นอนนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามา ปลูกเกาะกล้วยไม้กับ แผ่นไม้นะ เศษไม้ที่เหลือใช้แล้วก็เอามา ไว้ในร่มรำไรก่อนอนุบาลก่อนเนี่ย ก็ นี่แหละคือกล้วยไม้ตระกูล ไมไกมายูมินะฮะเนี่ย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ